คิดถึงลูกไว้นะห้าห้าดวงจิต ที่อยากไปเกิดนะหลับตานะเดี๋ยวกูนี่ก่อน พวกทำแท้งนี่เฮียกูไม่ค่อยอยากจะทำให้หรอก ทำไมสงสารเด็กนะ กรรมยังคงอยู่ อายุเท่าไหร่แล้วมึงปีนี้สามเก้า
สี่สิบค่ะ
เอาสี่สิบหลับตา หลับตา อิติปิโสภควายมะราชาโนทเวสโนมนังสุขังโตนะโมพุทธายะทเวสโนจตุมหาราชิกายะกะปันตาปัตตาปุริโตเวสะปุสะเวสะปุสะนั้นลงมาด้วยเวสะปุสะนะหนูนั้นลงไปเกิดด้วยเวสะปุสะทั้งห้าดวงจิตนะห้าดวงจิตถ้าอยากไปเกิดนั้นลงมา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 ด้วยเวสะปุสะนะไปเกิดวันนี้นะห้าดวงนะห้าดวงนะห้าดวงนะลงมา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 หนูลงมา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 ลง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 มาลงมาลงมาลงมาอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังติกายสังตินิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตลงมาลงมาไอ้หนูลงมาไอ้หนูลงมาลงมาทั้งหมดนะห้าดวงนะลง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 มาลงมาลงมา ลงมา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 ไอ้หนูลงมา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 ลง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 มาลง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 มาเดี๋ยวไปไม่ไปถ้าไปแล้วร้องออกมานะร้องให้กูได้ยินนะไปไหมทั้งห้าดวงเนี่ยไปหมดไหม
ไปหมดแล้ว
ไปนะ บุญเบินอะไรต่างๆนะมึงคิดถึงไว้นะก่อนจะไปเกิดที่มึงยังเคยเกิดมาเป็นคนในอดีตชาติเนี่ยชาตินี้มีกรรมติดกรรมไม่มาเกิดแต่เกิดมาเป็นลูกแม่คนนี้นะ อโหสิให้แม่ไหม
อโหสิให้ทั้งห้า
เออไป
แม่บวชได้แล้วแม่อยากโดนจิตโดนใจให้แม่มาดูอาจารย์ทุกนานแม่เพิ่งตามอาจารย์ แม่อาจารย์ปลดปล่อยเพราะแม่ปลดปล่อยไม่ได้
อ๋ออ๋ออ๋อไปไปไป ไปเกิดนะมึงนะคิดถึงบุญกุศลไว้นะที่มึงนะคิดถึงบุญกุศลของมึงไว้นะคิดถึงบุญไว้ที่มึงเคยทำไว้นะไอ้หนูนะทั้งห้าดวงนะตั้งเยอะแยะมากมายนะแม่มึงเวรกรรมแม่มึงยังคงอยู่เหมือนเดิมไม่ได้ไปไหนแต่มึงก็แค่หลุดพ้นนะ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดนะอย่าได้จองเวรแม่มึงเลยนะ
ลาก่อน
ก็เกิดถามว่าเคยทำบุญให้ใครบอกทำบุญให้ข้ากับพญายมราชนะถึงเวลาของมึงแล้ววาระของมึงแล้วนะนะจงไปเกิดกับคนที่พร้อมนะจงไปเกิดกับพ่อแม่ที่พร้อมนะจงไปชดใช้เวรชดใช้กรรมนะในโลกหนึ่งนะให้มึงมาเกิดนะ ในภพภูมิที่มันดีแล้วกันนะเอาไปนะไปไปค่อยๆหลุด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 ออกไปนะหลุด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 ไปจากร่างแม่หลุดออกไปจากพันธนาการนะหลุดไปนะหลุดออกไปนะหลุดออกไปหลุดออกไป ไป มันจะไปเกิดตั้งนานแล้วไอ้อาทิตย์ที่แม่มันนิดเดียวเอง นิดเดียว ไอ้มึงอีหอกหัก
อาจารย์
อะไร
นอกเรื่อง วันนี้ก่อนที่จะมาหาอาจารย์นะคะหนูกำลังจะปิดประตูแล้ว ไอเนี่ยมันร่วงมาจากข้างบนไม่รู้ร่วงมาข้างหน้าหนูอะค่ะ
ฮะ
มันคืออะไรมันร่วงมาจาก
อ๋อก็เก็บไปบูชาไว้ก็ดี
ดีใช่ไหม
ดีดีของดีเก็บไว้นะ
ค่ะ
อาหลับตา อาตมานะ อิติปิโสภควายมะราชาโนทเวสวโนมันนังสุขังโตนะโมพุทธายะเอาเอาเอานะโมพุทธายะนั่นนิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอานะยันโตอานะยันโตลงมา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 ลง มาลงมาลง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 เอาว่าไง ฮะเปิดเปิดนี่ว่าไง เอา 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 ใครเนี่ยลงมาเนี่ยใคร ว่ามา เอา เอาเอา เอา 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 เอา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  ว่าไง เอา เอา
ชีวิตมันจะดีขึ้น
ดีแน่นะมึง
มันจะดีขึ้น
เออดีขึ้น
เดี๋ยวมันจะมาที่นี่อีก
เออเอาเอาเอาขอให้ดีแล้ว
มันจะรวยอีนี่
อืม
มันทำบุญไว้เยอะชัดลูกมันเอาโหสีให้หมดแล้วมันทนทุกข์มาเป็นสิบกว่าปี
อืมแล้วใครเนี่ยที่อยู่ที่ลงมาใคร
โอ้ บริวารหลวงปู่ท้าวเวสสุวรรณ
เออเอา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 บริวารนะ เออเอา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  เอาให้ดีนะให้ดีนะ
ดีใจที่ได้เจอท่าน
เออเอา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 
รับมันเป็นลูกศิษย์ด้วย
เออเออเออ
มันไปหลายที่โดนเขาหลอกเงินไปเยอะแล้ว
เออสมหน้ามัน เออ
มันกลัวมันกลัวที่นี่มันกลัวอาจารย์จะโดนด่า
เออ
มันมาแล้วต่อไปมันจะดีแล้วบอกมันด้วย
เออเอาเอา
บอกให้มันหมดห่วงเรื่องขันที่มันไปรับด้วยมันไม่มีอะไรแล้วให้มันมาเสริมดวง
เออเอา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 
ไปละ
ไปเชิญ ไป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  ไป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  ไป เอาไปอะไรไป จะลองเพลงใหม่นี่เพลงนี้เพราะเปล่าวะ กูเปิดเพลงแต่แม่งไอ้เหี้ย อ๋อให้กูลองเพลงใหม่โอเค